Action
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาพบกับน้องตาลนะคะ
แล้วก็คุณอาร์ตนะครับ เช่นเคยนะครับ เราก็มาพามาดูที่ดินนะครับ ที่อยู่ติดกับ
เขา
ใกล้เขานางพันธุรัตน์นะครับ ก็มีเนื้อที่เท่าไหร่ครับลูกตาล
4 ไร่ 2 งาน 94 ตารางวาค่ะ
ครับขายไร่เท่าไหร่ละครับ
ขายไร่ละ 1,300,000 บาทค่ะ
ครับก็บริเวณนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ที่เขาเกี่ยวข้าวไปหมดแล้วนะครับ ข้างหน้าที่รถยนต์จอดก็จะเป็นถนนคันคลองนะครับ เป็นคลองปูน มีถนนทั้งสองซีก แล้วก็ระยะของถนนที่ออกมาถนนฝั่งนี้นะครับ 25 เมตรครับ จากคลองปูนนะครับ วัดออกมา 25 เมตร ก็จะมีหลักอยู่ตรงนั้นนะครับ หลักหิน เดี๋ยวค่อยพาเดินดู เราอธิบายระยะทางก่อนว่าไปชะอำเท่าไหร่ครับ
ไปชะอำนะคะ 7 กิโลนะคะ แล้วก็สามารถไปตลาดได้นะคะ ตลาดสดชะอำนะคะ เซเว่นซีเจ ก็มีทั้งโลตัสเล็ก โลตัสใหญ่เลยนะคะ แล้วก็แมคโครนะคะ ห่างหาดชะอำประมาณ 8 กิโลนะคะ
ครับ ก็หน้ากว้างของที่นี่เดี๋ยวจะให้ดูทางอากาศนะครับ เราจะลงรูปไว้แล้วก็วัดให้ดูนะครับ ตั้งแต่ต้นตาลนะครับ ต้นตาลถึงขนาดนี้หนูลองวัด
หน้ากว้างนะคะ ประมาณนะคะ 109 เมตรนะคะ ลึกประมาณ 70 77 75 นะคะ ประมาณนี้นะคะ น้องตาลวัดทางอากาศให้ดูนะคะ เดี๋ยวน้องตาลจะขึ้นรูปภาพข้างในอีกหนึ่งรอบนะคะ ก็อันนี้คร่าวๆให้นะคะ อันนี้วิวสวยมาก อยู่หน้าเขามากเลยนะคะ ก็คือใกล้เขาเลยอะค่ะ
ครับ เดี๋ยวน้องตาลวัดระยะเขาจากที่ที่เรายืนเนี่ย ตรงเนี้ย มาถึงตรงที่เลยครับ ตรงที่ตรงเสาแรกครับ ระยะของตีนเขาถึงเนี่ย ก็เคยมีลูกค้าถามนะครับว่าห่างเขาแค่ไหนอยากรู้ใช่ไหมครับ ก็
150
250 เมตรครับ จากตีนเขาเลยใช่ไหมครับก็ตรงนี้ก็จะมีบ้านชาวต่างชาติครับสองชั้นนะครับ หนึ่งหลัง มาสร้างไว้นานแล้วครับ มีคนอยู่นะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นอุทยานเขานางพันธุรัตน์นะครับ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เป็นวนอุทยานครับเป็นมรดกโลกนะครับ น้องตาลมีอะไรจะพูดไหมครับ
ที่ดินเป็นโฉนดคุดแดงนะคะ นส4จนะคะ ก็แถวนี้ก็มีบ้านคนอยู่นะคะ ก็มีบ้านฝรั่งนะคะ แล้วก็มีวนอุทยานนะคะของ บนเขาอุทยานเขานางพันธุรัตน์นะคะ ก็เปิดทำการทุกวันเลยนะคะ เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้านะคะ ก็ข้างในสามารถถ่ายรูปได้ เป็นจุดท่องเที่ยวได้ สามารถ ตรงนี้ก็แล้วแต่ถ้าใครจะซื้อเก็บหรือว่าจะทำเป็นรีสอร์ทบ้านพักอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้จุดเช็คอินของบนเขานางพันธุรัตน์ด้วยนะคะ ก็มีคาเฟ่มีอะไรข้างในด้วยนะคะ แล้วก็ออกไปข้างหน้าก็จะมีบ้านคนตลอดระยะทางนะคะ แล้วออกไปประมาณสัก1 กิโลได้ไหม ก็จะเป็นหมู่บ้านโคกเศรษฐีนะคะ ก็สามารถจะออกชะอำได้ออกถนนเพชรเกษมได้นะคะ จะไป หัวหินหรือว่าจะขึ้น เพชรบุรีก็ได้นะคะ
มันอยู่ระหว่างกลางของถนนเพชรเกษมกับหาดนะ
คือที่ดินแปลงนี้อยู่ระหว่างกลางของถนนเพชรเกษมกับหาดชะอำนะคะ
ทางเข้าแล้วครับ ตอน จากเนี้ยไปประมาณ 300 เมตรเนี่ย จะเป็น 200 นะครับ 200 ถึง 300 เมตรประมาณนะครับ จะเป็นถนนลูกรังก่อนนะครับ แล้วก็ไปขึ้นถนนลาดยางนะครับ ก็ทำมาไม่ถึงนี่ครับ ยังไม่ถึงครับ
มาไม่ถึง
ครับ เนี่ยน่าจะ เกือบ 300 เมตรนะครับ ครับ
ก็ไม่ไกล
เส้นนี้ก็วิ่งได้นะครับ ถ้า ทำถนนให้ดีก็วิ่งได้ครับ <laughs>
แล้วคือถ้าซื้อไปทำอะไรได้มั่ง บ้านสวน
ตรงนี้แหละครับ
ทำอะไรก็ได้นะราคาถูกนะ
ครับก็ซื้อไว้แบ่งล็อกแบ่งขายก็ได้ครับ แบ่งเป็นไร่ก็สวยครับ
อยู่ติดถนนหน้ากว้าง
อย่างเช่นบ้านฝรั่งหลังนั้นอ่ะ เขา1ไร่นะครับ เขาแบ่งไว้แล้วก็ฝรั่งมาซื้อเป็น1ไร่ บางคนก็ชอบที่แบบว่ามี สามารถปลูกอะไรกินรอบๆบ้านได้อ่ะ บางคนก็ถ้าแคบเกินก็บ่นว่าแคบเกินไม่พอ
ทำไมถึงเขาชอบที่อยู่เข้ากัน น้ำไม่ท่วมหรอ อากาศดี
นี่ต้องถามลูกตาลครับ
ทำไมฝรั่งถึงชอบอ่ะ
สำห
ที่มันดีเหรอ
รับน้องตาลนะคะน้องตาลว่าน่าจะเกี่ยวกับ ต้นไม้ฝรั่งจะชอบต้นไม้จะอยู่แบบ วิวธรรมชาติประมาณนี้นะคะสำหรับน้องตาลนะคะ
ต่างชาติมาซื้อแต่เอาวิวเข้าอย่างเดียวนะ ไม่เข้าต้องซื้อกับแม่อีกนะ ก็น่าจะเกี่ยวกับต้นไม้เยอะแล้วก็ อยู่แบบธรรมชาติ
วันนี้สรุปเลยครับ
ค่ะ ก็ที่ดินแปลงนี้นะคะ 4 ไร่ 2 งาน 94 ตารางวานะคะ ราคาไร่ละ 1,300,000 บาทนะคะ ค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่มีที่ดินนะคะ ที่อยากจะถมหรือว่าอยากจะขายก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะคะ ก็จะให้เราไปเป็นนายหน้าขายที่ให้ก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือใครมีที่ดินที่แบบว่ารกนะคะ ก็อยากจะได้แมคโครไปรื้อถาง ก็สามารถติดต่อเราได้อีกนะคะ หรือถ้าอยากจะถมที่หรือว่าจะไถที่ก็ติดต่อเราได้นะคะ ก็ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างเลยนะคะ หรือใครที่มีที่อยู่แล้วอยากจะขึ้นบ้าน อยากจะสร้างบ้านนะคะ ก็สามารถติดต่อเรามาได้นะคะ เพราะว่าเรามีทีมช่างครบครันนะคะ
แต่ราคาก็อยู่ณช่วงเวลานั้นนะเรากำหนดเอาเลยไม่ได้นะ
แต่ราคานะคะก็จะอยู่ณที่ปัจจุบันตอนนั้นนะคะ ที่ทุกคนติดต่อเรามาตอนไหนราคาจะไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าอยู่กับช่วงเหล็กขึ้นราคาขึ้นราคาของมันขึ้นลงนะคะ มันมีขึ้นลงนะคะ ก็ใครอาจจะติดต่อมาช่วงที่แบบแพงก็ต้องยอมรับนิดนึงนะคะ หรือใครได้ถูกไปก็ดีไปนะคะ ราคาก็ขึ้นกับ สถานการณ์ณปัจจุบันนะคะ
พูดคุยหลังไมค์กัน
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยหลังไมค์กันได้อีกนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย